โอ้วันนี้ วิ่งวุ่นเลยครับ เพราะว่าวันนี้เป็นอาชีพผู้จัดการ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างเลยวันนี้ตั้งแต่วิ่ง อัดสาย นะครับอัดสาย แอร์นะครับ แล้วก็วิ่งไปลงกลึงเนาะเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไป มูเลน่าไปพอกใหม่นะครับเพราะว่าเป็นร่องซีลซีลสึกเยอะเนาะ นะครับ เนี่ย ร่องซีลนี่นะครับกินไปเยอะนะ กินไปเยอะเลยเนาะสำหรับ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะครับก็ มาจากกลุ่ม เรารักเบนซ์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ท่านสมาชิกเรารักเบนซ์นะครับเราจะ อยู่กับคนขับเบนซ์ไปอีกนานนะครับเพราะว่า เราก็ทำงานในระบบ ที่งานดัดแปลงนะเพื่อที่จะให้รถ ที่เป็นรถเบนซ์ของท่านนะครับ ได้อยู่ยาวนานเนาะวันนี้ผมก็วิ่งซื้ออะไรนะครับเป็นคนถูกใช้วันนี้ เขาบอกว่า ตอนเป็นสมัยเป็นลูกน้องก็ อยากจะเป็นเจ้านายนะพอเป็นเจ้านายแล้วจะรู้สึกว่านรกมีจริง บางทีช่วงเวลาที่ ช่างเขาพักกินข้าวพักอะไรเงี้ยเราก็ต้องจัดหาอารมณ์อะไรเตรียมไว้ให้เขา นะครับบางทีอะไรไม่ ต้องวิ่งเองออกข้างนอกมั่งอะไรมั่งนะครับมันก็ เนี่ยไม่แน่ไม่นอน จะอย่างนี้เลย นะ นี่ก็อ่ะอันนั้นมันคอมไปให้ช่างก่อน ก่อนที่จะไปต่อนะ โอ้ยวันนี้ก็ เอาไปทำท่อไอเสียมาเนาะ กุ๊กกักกัก นะครับ โอเค ฮะ ยังไม่ถึงกำลังจะไป นะครับคันนี้ก็คอมไม่มีกำลังอัดนะครับคอม ยอดฮิตนะครับ สี่ขาหรือสี่รู นะ คอมยอดฮิตนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับบิวใหม่แรงๆอันนี้ เพจหลังน่าจะไม่ได้เรื่องแล้วนะครับ มีปัญหา ไม่มีกำ เปลี่ยนมาเยอะแล้วนะครับเปลี่ยนมาเยอะ เนาะ นี่เราก็ถือโอกาสนะครับเปลี่ยน คอมเนาะเพราะว่าแผงใหม่ไดเออร์ใหม่นะครับไดเออร์ยังสะอาดอยู่เนาะ ผมก็เลยคิดว่าความชื้นน่ายังไม่มีหรอกเพราะช่างเขาปล่อยระบบออกแล้วผมก็เลยจะต้อง safety ให้ เอฟ ซี เนาะตอนนี้เราก็มารื้อ เปลี่ยนซีลด้วยเปลี่ยน ลูกปืน นะครับอะไรที่ไม่ดีนะครับปั๊มน้ำก็ว่าถ้า สมมาพอควรก็น่าจะเปลี่ยนท่อน้ำ แล้วก็ปั๊มไปด้วยนะครับเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานเนาะคือระบบน้ำนี่สำคัญนะครับบางทีเราว่าไม่เป็นอะไรเนี่ยมันก็ มันก็ไม่เป็นอะไรครับถ้ามันเป็นระหว่างทางเนี่ยนะเคยเคยเคยลูกปืนตัวนี้ขาดนะครับแกนตัวนี้หักออกมาแล้วก็เหวี่ยง เหวี่ยงฟาดเลยนะครับบางทีไปโดนพัดลมใบพัดลมแตกก็มี นะครับ จากประสบการณ์ที่เราที่เราทำมาเนาะ เออเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ฮะ หมุนหมุนค่อยๆหมุนดิใส่ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใส่ อืม อืมค่อยๆหมุนมันเต็มแล้วเออค่อยๆหมุน อืม อืมโอเคพอแค่นั้นแหละปิดฝาปิดอะไรให้เรียบร้อย นะครับคันนี้ก็ สวัสดีครับ คุณบุญมีอ่าอันนี้ คันนี้คุณออฟเอามาฝากให้ดูแลเมื่อเช้าครับ ก็เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สอง เนาะ เนี่ยก็ดูแลกันไปเปลี่ยนคอม นะครับ เปลี่ยนคอมแอร์ เนาะคิดว่าจะไม่เจองาน original ละ คิดว่าจะเจอแต่งานแปลงตลอดนะอันนี้ก็มีงานเดิมๆมาให้ทำนะฮะคอมเราทำมีเผื่อไว้แล้วเรียบร้อยนะครับล็อตนี้ได้มาสองลูกนะฮะไม่รู้จะผ่านไหมแล้วเราคอยดูกันนะ ว่าใส่ไปแล้วจะผ่านไหมคอมยอดฮิต นะครับ อ่าคันนี้ก็ อัดประเก็นเกียร์อะไรนะครับน้ำมันรั่วซึมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กระปุก power ก็ซ่อมไปด้วยเลยเนาะ นานๆจะได้มี นานๆจะได้มี original มาให้ทำนะช่วงนี้ไม่มีงานวางละ อ่านะครับ เนี่ยได้คอมลูกใหม่แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผู้จัดการเป็นผู้จัดการก็ไปต่อเดี๋ยวไปย้ำสายมาให้คันนี้นะครับคันนี้ได้ย้ำสายมาเสร็จสับก็ จะส่งไปตีบังลมนะตอนนี้ก็เป็นฟรีปั๊มแล้วนะครับผม เป็นฟรีปั๊มแล้วเสียดายหม้อน้ำเดิมก็ modify ให้เข้ารูปเข้าร่างเนาะก็เหลือท่อ ท่อน้ำนะครับหม้อน้ำก็ เอาแบบนี้มาใส่ให้แล้วนะครับ เตรียมพร้อมไว้สำหรับ wiring ชุดต่อไปนะ wiring ชุดต่อไปก็ น่าจะ มีสวิตช์เตือนน้ำแห้งด้วยนะครับนี่ผมทำไว้เผื่อแล้วนะทำไว้เผื่อรอโอกาสข้างหน้าแล้ว วางแผนรอล่วงหน้านะครับแผงแผงคอนเดนเซอร์ก็ใส่แล้วนะครับ เป็นลามิเนตนะครับ ยี่สิบหกมิลนะครับหนายี่สิบหกมิลเนาะของเดิมเขาจะระบายไม่ค่อยดีนะครับ มันจะเป็นแค่ บางๆเองเห็นไหมฮะเนี่ย และเป็นท่อนี้ส่วนมากก็จะไม่นี่แล้วครับอันนี้ผมก็เลยไหนๆได้แปลงแล้วก็เลยถือโอกาสแปลงเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะไปย้ำสายใหม่มาใส่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวรถคันนี้ไปลองแม็กใหม่ด้วยได้แม็กมาใหม่ อ่า รอหาเจ้าของคนใหม่ไม่มาก็เลยแต่งรอขับ เหลือ เหลืออนาคตข้างหน้าอาจจะ อาจจะได้